สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ จับไตได้ว่ามีคนโกหกอฝรั่งเศสค่ะวัสันดีค่ะนะคะ อืม คุณคำไหมนะคะ อืม วันนี้จับไตได้ว่ามีคนโกหก <laughs> คอยไปหูเรื่องเรื่องบางเรื่องมา <laughs> เอออ่าคอยไปหูเรื่องบางเรื่องมาในนิทาน ในนิทานนะคะ อืม ในนิทานอ่าอีหยวกเน่าแห่งบ้านกกกล้วยนะคะ เออ อ่ะขอเขียวคุณประสิทธิ์สวัสดีค่ะ อืม มีใครบางคนโกหกค่ะ ว้ายน่าอายมากเลยนะ น่าอายมากเลย กับการที่เอ่อออกมาโกหกสังคมอะนะคะ อืม ค่ะ คุณนันอ่ายายหนีเที่ยวค่ะ อืม ขี่ตัวสังคมอีก อ่า พี่อลงกรณ์สวัสดีค่ะ นะคะ อืม รับตื่นหนึ่งแล้ว ตาแจ้งแล้ว <laughs> ตอนนี้มาคุยกันรอบดึกนะ มีกะมีคนโกหกนะคะ มีคนโกหกสังคมด้วยนะคะ ว่าในการตรวจสอบนั้นนะคะ ไม่ได้มีการชี้ อืม ไปแปลงอื่น ไม่ได้เป็นคนชี้ ไม่ได้เป็นคนให้เบาะแสนะคะ สรุป เป็นคนชี้เอง เป็นคนชี้ให้เขาเห็นค่ะ จากการอะไรจากการที่เขาออกมาตรวจสอบนะ ในนิทานเรื่องนี้นะคะ ไว้คือเป็นคนยังซี่นะ แล้วมานั่งบอกอ่าใครๆว่าไม่ได้บอกนะ ไม่ได้พูดอะไรนะ ไม่ได้ชี้นะ โอ้ยหน้าบ่อายว่ะ อืม ค่ะ นะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้น หลังจากนี้ไปมีมีใครบางคนนะคะ ไปร้องเรียนชาวบ้านนะคะอืม ได้ข้อมูลจากไหนอีก ได้ข้อมูลจากอีหยวกเน่าในนิทานนี้ด้วยค่ะทำมึงทำแบบนี้แล้วจะอยู่กับคนในหมู่บ้านได้หรอ อุ๊ย นะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่า โมเมนต์อ่ะ มันไม่แมนอ่ะ เออ นะ มันไม่แมน มานำเสนอว่าไม่ได้บอกไม่ได้ชี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ อ่าซัดทอดคนอื่นนะคะ ว่าคนนั้นล่ะ คนนี้ล่ะผมบ่ได้เว้า อ่า จะเออ innocent จังเลยค่ะ แล้วแล้วเป็นคนบอกข้อมูลเขาทั้งหมด <coughs> นะคะ เป็นคนบอก เป็นคนบอกข้อมูลเขาทั้งหมด แต่มานำเสนอบอกไม่ได้พูดอะไร อืม อ่า เจ้าหน้าที่ก็คงไม่เห็นมั้งสระใหญ่ๆที่อยู่แปลงข้างเคียง อืม เจ้าหน้าที่เขาคงเขาเห็นเองนะ อ่า จากอ่าอ่า อะไรนะภูเขาล้นวสันดีเออ นิทานนะคะ นิทาน อันนี้นิทานก่อนนอนนะคะ บัดที่นี่พอไปฟังอ่าพอไปได้ยินได้ฟังมา มันบอกสุอันค่ะ มันเป็นคนชี้เป้าทุกจุดค่ะ โอ้โห เออเวลานำเสนอนี่พูดดีใส่ตัวมากเลยค่ะ อืม เจ้าที่เขามองไปเอง เจ้าที่เขาชี้ไปเองค่ะว่าสันดี มันมีคนโกหกค่ะเรื่องนี้ อืม โอ้โหหน้าเขาเรียกว่ายังไงอะ หน้าหน้าไหว้หลังหลอกหรือเปล่า <laughs> ในนิทานเรื่องนี้นะนิทานหน้าไหว้หลังหลอก <laughs> นะ อืม ค่ะ ในเรื่องของการที่เอ่อมานำเสนออีกอย่างหนึ่งเลยนะเออ อ่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะว่า อ่า คอยได้ไป มีโอกาสได้ไปได้ยิน อ่า กับ คอยเว้าได้บ่วะ บ่ได้ <laughs> เบรก เบรกอืมนะแล้วเขาได้มีแล้วบังเอิญว่าเขาได้ไปเห็นไลฟ์สดของนางว่านางพูดอย่างนี้อย่างนี้ อืมนะนี่นิทานเรื่องนี้ค่ะ แล้วเขาบอกมันไม่ใช่อ่ะเรื่องความเป็นจริงนะมันไม่แบบนี้ มันไม่ใช่แบบนี้ เออค่ะ อ่าเสนอเขาไปเองอะแต่ละเรื่องน่ะ บอกเขาไปเอง อุ๊ยคือเป็นคนแบบนี้ นะ <laughs> อ่าช่างก็จับไม่ได้ใช่ไหมมันเหมือนกับว่า ออกมาพูดออกมาพูดให้ใครต่อใครนี่ฟังว่าเออสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่คือเขาเห็นเองของเขาเราไม่ได้เป็นคนชี้เป้านะเราไม่ได้บอกข้อมูลนะพี่รักสวัสดีค่ะเออไม่ได้บอกข้อมูลเอออืมไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะคะเขาเห็นของเขาเองนั่นคือความซวยของชาวบ้านนะคะเออจากการร้องเรียนของใครบางคนให้มาดูแปลงนี้แต่บังเอิญเขาสายตาเขามองไปเออสายตาเขามองไปเห็นเองเฮ้อค่ะมีคนชี้เป้าค่ะเออมีคนชี้เป้าไปค่ะ โอ้โห <laughs> เออแบบนี้ก็มีค่ะเออแบบนี้ก็มีอืมนะเขาได้เห็นแล้วไลฟ์สดว่ามีการพูดพาดพิงอะไรเขาแบบนั้นแบบนี้อืมนะอืม ปะ แบบนี้ก็มี <laughs> นิทานเรื่องนี้ม่วนเนาะม่วนคักอีหลี <laughs> เออนิทาน <laughs> นิทานเรื่องนี้ม่วนคักอีหลีค่ะ อืมนะ มีการมาปั้นหน้านะคะ บอกว่าฉันไม่ได้เป็นจุดจุดเริ่มต้น อืม การที่เอ่อเจ้าหน้าที่เห็นตรงนั้นตรงนี้ เขาเป็นคนถามฉันเองนะว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ อืม เป็นแต่อย่างหัวค่ะพี่ตุ๊กตา เออ เป็นจังซี่เนอะบัดที่นี่ เออ บัดที่นี่นะ เจ้าหน้าที่ดาวีเขาละไม่เห็นในไลฟ์สดว่าเอาคือว่าวจังซี่ เอาคือเป็นจังซี่ เออ นะ เอ่อ ในการที่มีภาพชี้เขาก็เป็นคนชี้ชี้ไปเองว่า แบบนั้นผิดบ่คะ อืม แบบนี้ล่ะคะผิดบ่คะ ว่าฉันดิ สี่เป้าค่ะ แล้วจะอยู่กับสังคมคนในหมู่บ้านได้ไหม ถามก่อนทำตัวแบบนี้น่ะ แต่มานำเสนอว่าฉันไม่ได้เป็นคนบอก ฉันไม่ได้เป็นคนพูดอะไรเลยนะ เออฉันก็ไปพาไปชี้ของแปลงของฉันค่ะ แต่บางบังเอิญนะคะว่าเจ้าหน้าที่น่ะเขาเหลียวเขามองไปเห็นเอง อืมเราก็ยังเราก็ยังไอ นึกสงสารชาวบ้านอยู่เลยค่ะ คนที่ทำตรงนั้นตรงนี้นะคะพวกเขามองแล้วเขาก็ถามเราว่าเป็นใครขึ้นไปทำตรงนั้นอันนั้นที่ของใคร อันนี้ที่ของใครแต่เราไม่ได้บอกอะไรนะคะ ว่าฉันอันที่จริงความเป็นจริง อืม ของนิทานในเรื่องนี้ <laughs> ข้อมูลในนิทานในเรื่องนี้ เออ เป็นคนชี้บอกอย่างนั้นผิดไหมคะ อะอย่างนี้ผิดไหมคะ เป็นคนบอกไปเองค่ะ เออ แล้วไอ้อย่างนี้ผิดไหมคะ ชี้ค่ะ ชี้ชี้เป้าค่ะ โอ้ ป้ากระพึ่งหู นะ อืม ความมันแตกย่อนไหลสุดจ้ะ <coughs> ขออภัยค่ะ เออ ใช่ไหมพี่รัก อืม โอ้โหยนะเอามานำเสนอ ฉันไม่ได้ไปพูดนะคะ ฉันไม่ได้ เอ่อ เอ่อ เอ่อเจ้าหน้าที่แห่งดาวีเขาเห็นเอง เขายังถามเลยว่าของใครวะนี้บอค่ะ เออ มีคนชี้เป้าไปว่าอย่างนั้นผิดไหมคะ อันนี้ผิดไหมคะ อย่างนี้ล่ะคะ ผิดไหม อืม เพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะปัดความผิดให้มันกระจาย ไม่ให้มากระจุกกับตัวเอง ให้ให้ให้จนทแห่งดาวีเนี่ยมองว่าคนอื่นก็ทำผิดเหมือนเหมือนกันกับฉัน ค่ะ อืม นิทานเรื่องนี้นี่ข่อยมีความรู้สึกข่อย ขี้เดียด <laughs> ข่อยขี้เดียด <laughs> เออ นะ อืม ผิดแต่ลุงกันละเออ แมน อืม ปวดตามน้ำขบูนมันเนาะแมนค่ะบัดนี้นี่ข่อยก็เลยมีความบังเอิญว่าข่อยไปดาวีมามือนี่ เออ ไปดาวีมาก็เลยได้ไปได้ยินได้ฟัง ว่าอันอันที่จริงในนิทานเรื่องนี้นะอืมเขาเขายังไม่ได้ทักไม่ได้ทวงอะไรไปนะ มีคนชี้เป้าค่ะว่าสันดีวายเออ เขาก็จะมาทำไมเป็นแบบนี้ เออทำไมเป็นคนแบบนี้ ทำไมยังทำแบบนี้ <laughs> ใจเราเหลือแค่นี้ ให้เขาไปทำไม นิโคนิโคอืม สมัยยังสาว <laughs> ใจเรามีเพียงเท่านี้ ดูแลใครคงไม่ไหว เก็บเธอเก็บมันไว้ ซับน้ำตาให้ตัวเองว่าแต่เออร้องเพลงซะเลย <laughs>